มาชวนท่องคำศัพท์วันละ 10 คำกันนะคะ วันนี้เริ่มกันที่หมวดการเมืองพร้อมแล้วไปเลย คำที่ 1 politics การเมือง คำที่ 2 politician นักการเมือง คำที่ 3 policy นโยบาย ที่ 4 political party พรรคการเมือง คำที่ 5 minister minister รัฐมนตรี คำที่ 6 ministry ministry กระทรวง คำที่ 7 referendum referendum ประชามติ คำที่ 8 constitution constitution รัฐธรรมนูญ คำที่ 9 revenue แปลว่ารายได้นะคะ ซึ่งจะหมายถึงรายได้ของรัฐบาลที่เก็บมาจากภาษีประชาชนก็ได้นะคะ และคำสุดท้ายคำที่ 10 ลืมได้ไงคือคำว่า government government นะคะ แปลว่ารัฐบาลนั่นเอง ทุกคนลองมาปิดตาท่องกันอีกรอบนะคะพิมจะอ่านคำศัพท์ให้ฟังแล้วทุกคนลองนึกความหมายนะคะคำที่ 1 politics คำที่ 2 politician คำที่ 3 policy คำที่ 4 political party คำที่ 5 minister คำที่ 6 ministry คำที่ 7 referendum คำที่ 8 constitution คำที่ 9 revenue แล้วก็คำสุดท้าย government government โอเค งวดหน้าจะเป็นหมวดอะไร หรือใครอยากให้ทำหมวดอะไรก็คอมเมนต์ได้นะคะ บ๊ายบาย